ความสุขในการเดินทางของผม อาจไม่ใช่ปลายทางที่สวยงาม แต่ความสุข กลับก่อตัวจากเรื่องราวเล็กๆระหว่างทางที่พบเจอ See you later ครับ ผมขับรถออกมาจากบ้าน ผ่านเส้นทางกรุงเทพ มุ่งหน้าสู่ที่ไหนสักที่ในจังหวัดชลบุรี และด้วยเป็นวันหยุดต่อเนื่อง ทำให้ถนน ที่มุ่งหน้าสู่ภาคตะวันออก เต็มไปด้วยผู้คนที่อยากออกไปพักผ่อนในวันหยุด ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน และการปลีกตัว ออกมาจากการจราจรที่ติดขัด ทำให้ผมมาที่นี่ อ่างเก็บน้ำบางพระครับ อ่างเก็บน้ำบางพระ เป็นแหล่งน้ำจากเทือกเขาเขียว รวมเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีความสำคัญของชาวชลบุรี พอได้ขึ้นมาข้างบน บรรยากาศก็ดีเอามากๆเลยครับ ก่อนจะออกจากบางพระ ผมขับรถไปรอบๆอ่างเก็บน้ำ ก็มาเจอร้านนี้ครับ เบอร์เกอร์ริมอ่างเก็บน้ำบางพระ จะรออะไรล่ะครับ จัดไปเลยครับ ขนมปังแน่นๆ เนื้อนุ่มๆ อร่อยสู้เบอร์เกอร์เจ้าดังได้เลยนะครับเนี่ย และร้านนี้ถือเป็นร้านที่ผมจะเก็บไว้เป็น list ความอร่อย ที่ต้องแวะมาชลบุรีเลยครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ สนับสนุนตัวเองล้วนๆอย่างเป็นทางการครับ
ซึ่งถ้าแม่งโดนยิงแตกมาสาม
และไม่ไกลจากอ่างเก็บน้ำ ผมก็มาหากาแฟดื่มเพื่อให้ร่างกายตื่นอยู่ตลอดเวลา และผมก็มาสะดุดตากับคาเฟ่สุดแนว ที่ชื่อโอสคูล 88 ซึ่งคาเฟ่นี้เขาใช้โรงเรียนอนุบาลร้างมาเปิดเป็นคาเฟ่ ทำให้ผมนึกถึงสมัยเรียนมัธยมที่อยุธยาเลยครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็น สั่งกาแฟได้ส้มโอเป็นของแถม แต่ผมอยากบอกความจริงจากใจเลยนะครับ ผมกินส้มโอไม่เป็นจริงๆครับ ขอโทษเจ้าของร้านไว้ตรงนี้เลยครับ เด็กหลังห้อง เรียนหนังสือในเรือนเพาะชำหลังโรงเรียน ลอกการบ้านหน้าห้องเรียนก่อนเข้าห้อง ทำให้ภาพสมัยเรียนของผมผุดขึ้นมาวางตามที่ต่างๆในร้านเต็มไปหมด นึกถึงเพื่อนๆทุกคนเลยว่ะ เออออกมายัง
ไหนจะเข้ามาเปล่า
เข้าเนี่ยเสร็จแล้ว
อ๋อกำลังจะออกไปไม่ไปตัดผมมาเข้ามาอยู่ตรงไหนกันนานป่ะเข้ามาป่ะ
ไม่นานไม่นาน
<laughs> ไปต้องไปแม็ก
แล้วเอ้ามีอยู่แค่นี้เหรอ
เออ
ผมว่าสำหรับผม การเดินทางจุดหมายดูเป็นเรื่องรอง แค่ได้ออกไปคือการได้สนุกมีความสุข ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ มันก็แค่นี้จริงๆครับ แล้วเจอกันครับ See you later.